วันนี้มาชมมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก 71 กิโลกรัม ระหว่างมุมขาว มิซาลอน คุกโคลอฟ อายุ 25 ปี สูง 181 เซนติเมตร มาจากประเทศอุซเบกิสถานนะครับ ส่วนมุมดำ เวสสุวรรณ ป.เจริญแพทย์ อายุ 21 ปี สูง 179 เซนติเมตร มาจากจังหวัดชลบุรีประเทศไทยนะครับ วันนี้ไทยกับอุซเบกิสถานเจอกัน มิซาลอนนี่ชกมา 27 ครั้งชนะ 20 แพ้ 7 ไม่มีเสมอ ส่วนเวสสุวรรณนี่ชกมา 72 ครั้ง ชนะ 54 แพ้ 15 เสมอ 2 จากจังหวัดชลบุรีประเทศไทยนะครับ มาดูว่าเวสสุวรรณจะใช้ความสดบทความเก๋าได้หรือเปล่านะครับ อายุ 21 ปีกับ 25 ปีนะครับ มิซาลอนนี้ก็เป็นประเภทมวยหมัดหนักนะครับ จากอุซเบกิสถานนะครับ ก็กำลังไหว้ครูตามฉบับแม่ไม้มวยไทยอยู่นะครับ เอากรรมการเรียกมา มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ ความสูงนี่ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ห่างกันแค่ 2 เซนเอง ไม่มีอะไรเสียเปรียบกันมาก น้ำหนักเท่ากัน 71 กิโลเท่ากันนะครับ พร้อมแล้วกรรมการสั่ง เดี๋ยวนะครับ สั่งลุยดูยกที่หนึ่งเลย เตะก่อนเลยเวสสุวรรณ มิซาจรก็หมัดเข้าหน้า โอ้ ไปเพชรมวยมันหนักต้องระวังให้ดีนะครับ โอ้ เตะพับนอกกี่ครั้งแล้ว เตะขึ้นข้างล่าง เตะกันอยู่ เตะพับนอกเหมือนกัน เวสสุวรรณ เตะพับนอก โอ้ มิซาจรมาเข้าหน้า มาเข้าหน้า เอ้า แลกหมัด แลกหมัดกัน โอ้ โดนหมัดเสียหลักไป กรรมการไม่ว่าอะไร เตะ โอ้ โดนหมัดขึ้นเหมือนกัน เอ้า ต่างคนต่างล้มนะครับ กรรมการยังไม่ว่าอะไร เพราะการเสียหลักมากกว่า หมัดเฉี่ยวไป มิซาจร เวสสุวรรณเตะพับนอก เอาเล่นฐานล่างอยู่ มวยไทยไม่ต้องเตะ เล่นฐาน เอาหมัดเข้าหน้าก็มันก็ขึ้นเหมือนกัน เอาหมัดเข้าหน้า โอ้ ต่างคนต่างโดน ต่างคนต่างโดน เอาเวสสุวรรณกอดไว้ก่อนนะครับ มาถึงสามหมัดใส่เลยครับ มิซาจร มิซาจรหมัด โอ้ วืดไปโดนเตะตูดเลย ยับ ยัง เอาเตะวืด โดนหมัดเลย เตะวืดเลย โดน เอาหมัดแลกกัน หมัดแลกกัน หมัดต่างคนต่างโดน โอ้ มิซาจรถอยเลยนะครับ โดนหมัด เอาคืน โอ้ ศอกวืดนะครับ โดนลมเต็มๆ เลย เตะพับนอก หมัดเข้าหน้า แล้วหมัดแลกกันอยู่ เวสสุวรรณก็คอยสวนอยู่เหมือนกันนะ เอากดคอมา แทงเขาได้ไหม ไม่ได้นะครับ รวบเอวไว้อยู่ หมัดเวือดมิสจร เวสสุวรรณเตะ กะก้านคอเลย เตะขึ้นเหมือนกัน มิสจร มิสจรหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้า โอ้ เวสสุวรรณก็หมัดสวนอยู่ เตะพับนอกแต่เวือด ยึกใส่กันจะเตะพับนอกขึ้นเหมือนกัน เวสสุวรรณว่าไงเวสสุวรรณเดินมาเตะแลกหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าเวสสุวรรณหมัดเข้าหน้าโอ้ มิสจรเอาคืนเหมือนกันนะครับต่างคนต่างโดนอยู่ เวสสุวรรณเดินมาเตะพับนอก มิสจรเอาคืนอาจจะเอาคืนแล้ว หมัดเข้าตัวหมัดโอ้ หมัดเบื้อแล้ว เอา เวสสุวรรณก็หมัดข้างหน้าได้ชุดใหญ่อยู่ก็เตะ โอ้เวสสุวรรณก็ตอบโต้ได้ดีอยู่นะครับ เอาเตะพับนอกโดนหมัดเวสสุวรรณสวนขึ้นหมัดเวสสุวรรณเวสสุวรรณเล็งอยู่หมัดก็โอ้โดนศอกกลับเซถลาเลยโอ้ เดินเข้าไปจะต่อยเขาศอกกลับเลยนะครับโอ้เหลี่ยมมวยดีอยู่นะครับมิสาจรไม่ใช่ เอาไงโอ้เล็งปลายคางแต่เวือดอยู่มิสาจรเวสสุวรรณแทงเขาเลย เล็งปลายคางยัง ไม่เจอนะครับเอาหมดยกที่หนึ่ง คู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับต่างคนต่างโดนอยู่นะครับ ไม่น่าจะครบยกต่อยแบบนี้นะครับ เพราะว่าตอนยกที่สองนะครับ กรรมการสั่งเลยด้วยเตะพับนอกเวสสุวรรณ มิสจรเวสสุวรรณก็เตะอีกครั้งเอาเวสสุวรรณโอ้มิสจรมาข้าทีวืดโดนโอ้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีวืดแล้ว หมัดเขวี้ยงเข้าไป อีลันม้วนแผ่นดินเข้าไปคางเต็มๆโอ้กรรมการยุติการชกไปเลยนะครับไม่ลุกเลยนะครับ หมัดเขวี้ยงควายโดยแท้เลยนะครับ โอ้พยายามมาหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ยกหนึ่งนะครับศอกกลับหมัดเขวี้ยง โอ้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ก็ไปขอโทษขออภัยกันมาดูว่าไงทีเพื่อนแล้วโอ้ น้ำกระเด็นแล้วเข้าปลายคางเต็มๆนะครับทีเพื่อนแล้วนี่ครับหมัดเขวี้ยงตรงนี้นะครับ เข้าปลายคางเต็มๆล้มไปทั้งยืนไปเลยนะครับน้ำกระเด็นเลยโอ้โหดจริงหมัดนี้ ปิดชีพเลยนะครับกรรมการก็มาชูมือให้ก็เป็นว่ามิซาจรคุคลอฟจากอุซเบกิสถานชนะน็อกไปในยกที่2นะครับ ก็ยินดีกับมิซาจรเป็นกำลังใจให้เวสสุวรรณนะครับ